ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ตอบชัดประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หลังจากที่ทางรัฐบาลนะครับได้มีการประกาศเพิ่มเงินพิเศษให้กับผู้สูงอายุนะครับเป็นเงินยังชีพ ก็หลายคนนะครับถามว่าแล้วกลุ่มเปราะบางที่เหลือล่ะ กลุ่มผู้พิการและกลุ่มเด็กแรกเกิดเนี่ยจะได้รับเงินเพิ่มไหมในเดือนพฤษภาคม สตางค์ไปตรวจสอบมาแล้วนะครับ ปรากฏว่ายังไม่มีเพิ่มสำหรับพี่น้องผู้พิการและเด็กแรกเกิดแต่อย่างใดนะครับ อันนี้เดือนพฤษภาคมที่ถึงนี้นะครับ ยังคงได้รับเงินเรทตามเดิมนะครับ แต่หากในอนาคตถ้ารัฐบาลมีการประกาศเพิ่มอย่างไร สตางค์จะรีบอัปเดตทันทีนะครับ ใครที่เป็นผู้พิการหรือใครที่มีลูกแล้วอยู่ในโครงการเด็กแรกเกิดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้หากสงสัยอะไร อยากจะให้ตามข่าวอะไรให้นะครับ สตางค์ก็จะนำคำถามของคุณไปหาแหล่งข่าว หากเจอข่าวที่เป็นข่าวจริงจากรัฐบาล ก็จะรีบทำคลิปมาบอกคุณผ่านหน้าจอ YouTube อยากติดตามข่าวสารและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวจริงให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล หรือจะให้สแกนข่าวจริงหรือข่าวปลอมให้ ทุกเย็นวันเสาร์ สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่ง สตางค์เปิดไลฟ์สดนะครับ โทรถามสดๆ ตอบสดๆ กับช่องสตางค์มีเดีย อย่าลืมโทรมานะครับ